โคตัสึ หมูนะคะ เขาเรียกว่าคุโรโบตะคุโรโบตะค่ะแล้วอันนี้ rice นี่นะคะ the set the side side dish นะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นไชเท้า อันนี้เป็นไชเท้า อันนี้เป็นซอสฮิรามายัน ก็คือเกลือฮิรามายันนะคะ แล้วก็ซอสจะมีสามซอสนะคะ ให้เลือก ใช่ ตอนนี้ก็จะเป็นเซตพรีเมียม ซุปก็จะเป็นมิโซะซุป อืม อันเนี้ย แล้วอันนี้ก็จะเป็น appetizer เอ่อ appetizer เนาะ this one appetizer นะคะ เหมือนเป็นออเดิร์ฟอะค่ะ ออเดิร์ฟสำหรับว่าก่อนที่จะเริ่มทานอาหาร แต่ว่ายังไม่ได้กินเลยมัวแต่ดื่ม ใช่ อันนี้ก็หิวมากก็ดึก็กินเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มกินนะคะ ตอนนี้เราจะกิน appetizer ก่อน appetizer ก็เปรียบเสมือนแบบเป็นออเดิร์ฟนะคะสำหรับก่อนที่จะทานอาหาร มันเป็นแบบว่า เพื่อทำให้เราอะเริ่มแบบกินกินอันกินอันนี้เสร็จแล้วอะแล้วพอเรากินอาหารนะมันจะได้แบบมีแบบได้ feel รสชาติของอาหารอะไรอย่างเงี้ย แบบออเดิร์ฟใช่กินเล่นเหมือนอาหารกินเล่นนะคะอาหารกินเล่นอร่อย
Then after that, just at the so you're one one. So I was like, okay, like what the fuck? If this one he still no eye contact, it's like it's like get the fuck out here already lah. But like then got he he had eye contact with me, and then after that conversation, then he obviously had eye contact with me. So I was like, what's up with
ที่นี่ก็จะแบบว่า ตั้งอยู่ที่ชามนะ ชาม อืม ทุกคนจะรู้จักชาม ชามจะเป็นเหมือนประมาณแบบ <laughs> เป็น building แบบประมาณออกแนวแบบคริสเตียนนะคะ เป็นแบบ church อะไรเงี้ย ก็เป็นโบสถ์อะไรเงี้ย อืม ก็แบบสวยมาก แล้วก็ร้านอาหารที่นี่ก็จะมีเยอะมาก ร้านอาหารที่นี่เยอะมาก สวยมาก แล้วก็ร้านอาหารเยอะ แล้วก็มีร้านอาหารดังๆ เปิดอยู่ที่เนี่ยเยอะมาก แล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีร้านนี้นะจ๊ะ โคตัสึมาไมซัน ถ้าอยากจะกินโคตัสึนะ ต้องที่มาไมซัน ในที่สิงคโปร์คือมาไมซันโคตัสึที่นี่คือพรีเมียมมาก จริงๆ the layer of the pork อะ ไม่มีที่ไหนเปรียบจ้ะ ดูได้ ดู layer คุณเขาดู layer layer อ๋อ คือ layer คุณเขาดีมาก
You know the you know cause like
เขาของดีจริงๆ และคือเนื้อหมูของเขานะ คูโรโบต้าจ้ะ คูโรโบต้า ใช่ คือดีมาก เรื่องกินเนี่ย ขอให้บอก ถึงไหนถึงกัน ใช่ และคือแบบถ้าเราสั่งคูโรโบเตอร์นะ โคโร โคโร คูโร
บูต้า
บูต้า ถ้าเราสั่งคูโรโบต้านะคะ เราก็จะได้เกลือฮิรามายัน ก็คือเกลือนะจ๊ะ จากฮิรามายันนะจ๊ะ เกลือสีชมพูเห็นไหม มันคือพรีเมียมเด้อ มันคือพรีเมียมเด้อ มันต้องกิน ก่อนกินขอดื่มสักหนึ่งแก้ว
So all hanging out in
จริงๆก่อนหน้านี้ไปดื่มมาก่อนนะ
come out the boardwalk.
รอ รอคิว
Picnic outside there sia.
คิวเยอะมาก คิวยาวมากวันนี้ วันนี้วันเสาร์ก็คิวแน่นมาก แล้วรอคิวยาว
In the gym.
เลยไปดื่มก่อนแล้วค่อยกลับมาต่อคิว
Then we had a drink also. Then I was like, I was slightly like like sad already lah.
คือเดี๋ยวนี้แบบ
For a while,
สถานการณ์ตอนนี้ที่สิงคโปร์นะคะ มันก็จะเป็นเอ่อนั่งกินร้านอาหารได้สองคน
Then no one talk like
กินอาหารได้สองคนแล้วก็
Darren, Sean, then Darren brought his girlfriend and one other guy.
ต้องใส่หน้ากาก ถ้าเกิดเราไม่ได้ช่วงเวลากิน ไม่ได้ช่วงเวลาดื่มอะไรเงี้ย เราต้องใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะ เออ ออกมาข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อืม
Darren had no eye contact with me also.
ต้องเช็คอิน เช็คอินตอนก่อนเข้ามาด้วย ต้องเช็คอิน มันจะมีแบบเช็คอิน แล้วก็ดูว่าเราวัคซีนครบสองเข็มไหม ถ้าวัคซีนไม่ครบสองเข็มก็จะนั่งร้านอาหารไม่ได้ เนาะป๊าป๊าเนาะ If vaccine cannot two already อ่ะ cannot sit in the restaurant.
Talking like on the phone or elsewhere, looking at someone else when you talk, or like I was like, that's why I was like, like he better fucking get shit together. I mean not fucking stare at him non-stop until he said my ass. Then she was like, okay, please don't. No, please really then like
และคือที่นี่นะ ผักนะผักกาดขาวอะสลัดอะอืมผักกาดขาวสลัดอะ
That's it for
เติมได้ทั้งวันนะ เติมได้แบบ ไม่อั้นเขาไม่อั้นเฮ้ยสดสุกด้วย
I know this other girl
เติมได้ไม่อั้น
This girl called Shi Hui. Apparently she knows Darren.
เนี่ย จำได้ไหมดีมากพูดเลย อร่อยคือแบบอันนี้ก็กินกับ
Oh, no, I'm not triggered. <laughs> Yes, dude.
คือมันแบบไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเนื้อหมูอะคุโรโบต้าทำไมมันอร่อยกว่าเนื้อหมูธรรมดาแต่มันอร่อยจริงๆอะ
So let's say I'm talking to you, right? Then you talk to me.
No.
So you're looking at me.
Cannot understanding อะ
Mm.
how the texture of the kurobota better than normal pork
Mm. Why?
Don't know อะ It's cannot understand อะก็คือแต่ปัดไหนเนาะอร่อย มันอร่อยจริงๆมันอร่อยมากเลยอะ ดีดีเวอร์สุด
So Shi Hui knows Darren also. They
Huh?
used to work here also, but Darren works consulting.
ดีมาก
So Shi Hui works consulting also. Same thing. Then they both work consulting consultancy. So Shi Hui and the boyfriend, the boyfriend works consulting also, but another company. So they're flying back.
วันนี้ไม่มีอะไรนะจ๊ะ ชุดไม่มีธีมจ้ะ
So boyfriend is really like in the maybe like you know on
วันนี้ก็แบบตรงกับเป็นวันฮาโลวีนพอดี แต่เราแบบ
Darren like at three A M.
ไม่รู้
Shi Hui was like
แต่งตัวออกมาเพราะจะไปซื้อของ เดี๋ยวไว้แบบ จะมีทริปแบบพาไปช้อปปิ้ง ตอนนี้เราก็เป็นทริปกินนะ เพราะจริงๆอ่ะลีอ่ะถ้าความเป็นลีต้านะลีต้าจะเป็นคนหาของกินอร่อย และที่นั่นต้องได้ทั้งกินและดื่ม จะเป็นสไตล์ฉันเลยกินดื่ม
It's like whatever the fuck is going on with your rice lah.
ดีชอบกินดื่มคือฉันจ้ะอร่อย มันอร่อยเนอะ
Hey, fuck, let me just finish my fucking
Cannot find under plate like here the pork อ๋อ
Very good.
I'm getting fucking sick of this box staring at me also.
หรือว่า next time we แบบ buy in the supermarket Japanese one แล้ว find themselves
Not dry ah?
I'm telling a fucking story lah.
คือมันดีมาก
Lah, seriously. This is not the brain damage lah, probably drop lah.
ขนาดเนี่ยว่า makeup นะยังสวยเลยอะจริงๆเนี่ยเนี่ยว่า makeup แบบดีว่ะสวยว่ะทุกมุมเลยอะดีต้องขอประทานอภัยทุกคนที่แบบเวลากินก็คุยไปด้วยมันคือฉันมันคือสไตล์ฉันอันไหนไม่สุภาพก็ขอโทษไว้ในที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Ritar Kansinee ด้วยนะคะแล้วเราอ่ะจะพาคุณไปกินและดื่มทั้งทั่วทุกที่ในโลกที่เราได้ไปถ้าเราไปที่ไหนอ่ะเราก็จะตระเวนไปดื่มที่นั่นตอนนี้เราอยู่สิงคโปร์ใช่ปะเพราะว่าแต่งงานอยู่ที่สิงคโปร์เราก็พาคุณมากินดื่มที่สิงคโปร์แล้วเราจะไปหลายร้านมากเพราะใครๆก็จะรู้ว่าริต้าเป็นสายกินและดื่มดื่มจริงๆกินจริงๆเอาเลยนะนำร้านอร่อยร้านเด็ดร้านดีร้านไหนดีคือดีร้านไหนไม่ดีคือไม่ดีเราจะบอกเลยนะทุกคนได้รู้ว่าอร่อยไหมดีไหมใครสนใจแนะนำร้านบอกเลยจ้าไปได้ทุกร้านบอกมาเลยจ้าสามี support ไปได้ทุกร้านจ้าเดี๋ยวจะไปแนะนำอร่อยไหมถ้าไม่อร่อยอ่ะบอกไม่อร่อยถ้าอร่อยคืออร่อยโอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสั่งเพิ่มไหมกินกินจริงกินจังกินกินกินจ้ะสั่งเพิ่มจ้านอกจากเซตนี่นอกจากเซตเนี่ยคูรูโบต้าใช่ปะพอคูรูโบต้าก็จะแบบดูสิเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
Thank you.
The layer คือแบบชัดมากชัดมากแม่แล้วความแบบความที่นี่เขาทอดแบบเป๊ะมากอะดูดิเห็นไหมเห็นความ crispy แบบ layer crispy ปะมันแบบดีอะข้างในยังนุ่มข้างนอกยังกรอบมันแบบอร่อยนี่เขาจะให้มากับแบบสองกรอบนี่เกลือฮิรามายันนี่อืมอร่อยไหม
อ
nice
อร่อย
อร่อยเห็นไหมสามีบอกอร่อยก็คืออร่อยเด้อ
สามี I my name สามีไหม
สามีคือ husband เนี่ย
สามี my name ไหม
สามี is husband
No.
สามีบอกอร่อยคืออร่อยจ้ะ
Hi, excuse me.
Hi can
Is there any additional later on?
no
No ah? Hi sir, would you mind to uh, because we close uh, earlier now.
จ้ะ
Saturday, Sunday.
นี่นะจ๊ะ I see for you hundred twenty-nine twenty-two ว้าว very good นะ Papa the Alakas is only thirty-one. Wait wait wait. นี่นะคะเมนู นี่นะคะ ราคาที่เราจ่าย มานะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบสามหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ายี่สิบสามเซนต์จ้า
มี
Yes.
Don't mix out ah all the cards.
นี่จ้า นี่ค่ะ
Here.